สวัสดีค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา สามทุ่มแล้วนะคะ เราก็จะเดินไปช้อปปิ้งนะคะ ตอนนี้เอาขยะมาทิ้งเนาะ นี่เลยตรงที่ทิ้งขยะหนาวแล้วนะคะเพื่อนๆ ขยะ พรุ่งนี้วันศุกร์ทุกวันศุกร์อะรถเก็บขยะนะคะ จะมาเอาขยะไป
Tästä mä
ฮะ
roskis tuossa ihan täynnä, kansikin auki.
ตรงนี้ก็เป็นที่ทิ้งขยะนะคะเพื่อนๆ ปะ
Toinen roskis täynnä ja ihmiset laittaa siihen päälle vaan ja toinen roskis on puolilla, eikä ei voi niin, niin paljon kävellä tuohon sivuun, että laittaa sinne.
เพื่อนก็เดินไปแล้วนะคะ เมื่อกี้มิกะพูดบอกว่า อ่า ที่ทิ้งขยะมันมีสองอันใช่ไหม แบบขยะทั่วไปอ่ะ อีกอันหนึ่งอ่ะ คือไม่มีขยะเลย มีแค่ครึ่งเดียว แต่อีกถังหนึ่งก็คือเต็ม ทำไมไม่พากันเอาไปทิ้ง อีกฝั่งหนึ่งให้มันเต็ม ก็คือขี้เกียจเดินไปขนาดนั้นเลยเหรอ อะไรเงี้ย เออ อีกถังหนึ่งนะคะ ว่างเลย มันก็ไม่ได้แบบไกลกันมากเนาะ แค่เดินไปเปิดไปเออทิ้ง มันก็หนาวมากเลยอะ <laughs> ดีนะเอาถุงมือมา เราไปเดินดูของลดราคานะคะ ห้างใกล้บ้านนะคะเพื่อนๆนู่น โกซูเปอร์มาร์เก็ตหนาวไหมมิกะ
No.
ฮะ
No.
<laughs>
ไม่ชอบ
ไม่ชอบหนาว อยากหนีกลับเมืองไทยเลยเนาะ ไปหนีหนีหนาวไปหาร้อนนะคะ หนาว หนาวแล้วก็อยากกลับบ้าน อยากไปอยู่ไทย อยากอยู่ไทยหกเดือน อยู่ฟินหกเดือนอะไรเงี้ยนะ แต่ก็ทำงานอะ ทำงานมีงานประจำแล้วก็ยากเลย กว่าจะเกษียณ <laughs> โอ้โห สามสิบปีอีก สามสิบกว่าปี กว่าจะเกษียณ นี่เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศยามเย็น ยาม ไม่ใช่ยามเย็นหรอก ยามดึกเลยนะเนี่ย สามทุ่มแล้ว เงียบมากที่ฟิน เงียบสงบ อันนี้ก็คือบริเวณรอบบ้านของพวกเราในหมู่บ้านนะคะ เดินออกกำลังกายไปด้วยเนาะ ตอนแรกว่าจะขับรถไป แต่ก็เดิน มิกะชอบเดิน วันนี้ก็เดินแล้วนะ ทั่วหมู่บ้านแล้วมั้ง พาเดินอีก ชอบเดิน เอาเต้นเล่น
ไม่เป็น
ไม่บอกว่าให้เต้น เต้นเต้นเต้น
Ei,
ฮะ
ไม่เต้น
ไม่เต้น แกล้งมิกะ ไม่เต้น อันนี้หนึ่งยูโรนะคะลด มาแต่มาส่วน ทุก อันนี้กิโล เอฮารันนะมา เอฮารันไหม อันนี้ก็จะเป็นขนมปังนะคะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลด ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเพื่อนๆนี่เลยนี่เลย ห้าสิบ อันนี้ห้าสิบ มาเอ็นฮารันมูสิมาฮารันไวตรามา เอฮารัน อันนี้เป็นซูชินะคะเอา สามสิบมิกะเอาซูชิ มิกะมาดู L นะคะที่บ้าน L หมดแล้วนะคะเพื่อนๆ วันไหนวันหยุดเยอะก็จะไปเอสโตเนียนะคะจะไปขนมา ที่บ้านหมดแล้วไปรอบที่แล้วหมดแล้วนะคะ นี่เลย เบียร์ ตอนนี้มามุม มามุมลูกอมแล้วนะคะ ชอบชอบกินลูกอมคนฟินอ่ะ เนี่ยอันนี้เปรี้ยวๆอร่อย เนี่ยมีชอบกินอันนี้เปรี้ยว เปรี้ยวอร่อยดี เปรี้ยวๆลูกอม อมฟินแลนด์ลูกอมชั่งกิโล เป็นการ์ดนะคะ เยอะแยะ ตะเปะลวจรู เอเอาตาไป นะคะช้อปปิ้งเสร็จแล้วหมดไป สิบแปดยูโร นี่เลยจ้ะไม่ได้ซื้อเยอะนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้วันศุกร์เราจะไป ร้านไทยด้วยนะคะแล้วก็จะพามิกะไปตัดผมนะคะแล้วก็ จะไป ช้อปปิ้งโกซูเปอร์อีกนะคะเป็นเอ่อโกซิตี้นะคะพวก ข้าวของทั่วไปนี่ค่ะนี่เลยจะเป็นลูกอมนะคะ ลูกอมบ๊วย พวกบ๊วยรสอะไรเงี้ย เอาไว้อมนะคะเวลา ทำงาน เวลาทำงานแล้วก็อม ไปจ้ะ ตอนเดินมาหนาวนะ พอตอนกลับไม่ค่อยหนาวเนาะไม่กันเนาะ
Ei, nyt ei tuule.
Kun kävelee takaisin ei paljon kylmä. อ้าวผู้บ่าว ผู้บ่าว <laughs> ผู้บ่าว ผู้บ่าว เพื่อนค่ะ ก็ถึงบ้านแล้วนะคะ แต่ก็มีปัญหานะคะ ตอนนี้มิกะนะคะได้เดิน กลับไปที่ ห้างที่เราซื้อของมาเมื่อกี้นะคะเห็นไก่นั่นไหมคะ เห็นป้ายเหลืองไหม ป้ายเหลืองนะคะ มันลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่บิลนะคะที่ฟินแลนด์อ่ะต้องระวังนะคะ เพราะว่าเราโดนต้มหลายรอบแล้วนะคะเพื่อนๆ โดนต้มหลายรอบแล้ว อย่างเช่นสมมติว่านี่บิลใช่ไหม แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ สมมุติถ้ามีของลดราคา หรือว่าอะไรเงี้ยนะคะ ต้องดูเช็คที่ตรงเคาน์เตอร์เลย เหมือนเขาเช็คเงินปุ๊บ แล้วก็ตรวจดูเลยนะคะว่าบิลเนี่ยเขาเช็คเงินถูกไหม เพราะว่าบางทีแคชเชียร์ เขานะคะจะเช็คแค่แค่ไก่ตรงตรงบาร์โค้ดแล้วเขานะคะจะลืม ใส่ที่ลดราคาให้เรานะคะ อย่างเช่น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เงี้ย เขาลืมนะคะ บางทีลืมเนาะก็สแกนเลยตรึด แล้วก็ขึ้นราคาเต็มมานะคะเพื่อนๆค่ะ เราก็ต้องจ่ายเต็ม ทั้งๆที่เราคิดว่าเออมันลดราคา แต่ปรากฏว่า เรานะคะได้จ่ายราคาเต็ม มิกะก็เลยโมโหมาก เดิน <laughs> เดิน เดินกลับไปนะคะ ไม่ใช่ว่าจะเป็นครั้งแรกนะคะ หลายรอบแล้วนะคะที่ มีปัญหาแบบนี้ ถ้าบางทีเราลืม เราลืมเช็คอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาดู มาถึงบ้านเราก็เลยดู เออ อ้าว กูซื้อของลดราคา ทำไมไม่ ไม่กดลดราคาให้เลย ตกลงสรุปได้จ่ายราคาเต็มอะไรเงี้ยนะ นะคะ ก็ได้ ก็ ก็ได้ ก็ได้เจอหลายรอบแล้วนะคะ เจอหลายรอบแล้วนะคะ ที่เป็นแบบนี้นะคะ แต่ก็ปล่อยผ่าน รอบนี้ไม่ได้ปล่อยผ่านนะคะ ไปแล้วจ้ะ เดิน เดินไปเลย เหมือนว่าเธอขับรถไปจะได้เร็ว บอกว่าไม่ เดี๋ยวฉันจะเดินไป จะไปว่าไอ้แคชเชียร์อะไรเงี้ย มิกะเป็นค่อนข้างที่จะ อ่า เขาเรียกอะไรนะ เหมือนเรื่องนิดเรื่องหน่อยเนี่ย เขาจะเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยนะคะ เรื่องราคา หมิวอะจ่ายเงินใช่ไหมปุ๊บ จ่ายเงินปุ๊บเราก็ไม่ได้เช็คเนาะ เราคิดว่าเออมันถูกแล้วอะไรเงี้ย เราก็ใส่กระเป๋าเลย พอมาถึงบ้าน ก็เลยดู ดูราคาว่าเออเนี่ย เท่านี้เท่านี้นะคะ เคยมีประสบการณ์แล้วนะคะ แต่ไม่เคยจำ ไม่เคยได้เช็คที่นู่นเลยนะคะ <laughs> รอบนี้โดนต้มอีกแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ถ้าใครอยู่ฟินแลนด์ก็ระวังด้วยนะคะ ก็เช็คดูบิลนะคะที่ บิลนะคะ ใบ ใบเสร็จรับเงินนะคะ ที่เราจ่ายเงินแล้วนะ ตรวจดูด้วยนะคะ บางทีอ่ะทางแคชเชียร์นะ เขาลืม กดลดราคาให้เราอ่ะอะไรเงี้ย สรุปเราก็ต้องได้จ่ายราคาเต็มนะคะ ทั้งๆที่เราอ่ะอยากได้ราคาลดอะไรเงี้ยนะคะ ก็ ดูด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ฝากไว้นะคะ ที่ฟินแลนด์เนาะ <laughs> ก็พยายามดูด้วยนะคะ ส่วนตัวแล้วเราคิดว่าเออเนี่ยเราจะไม่ บกพร่องแล้วอะไรเงี้ยนะคะ แต่ก็โดนจนได้นะคะ ก็ไม่ปล่อยผ่านอีกแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ไปแล้วนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ เลยจ้าไก่เจ้าตัวปัญหานะคะ อันนี้ก็เป็นลูกอม เก้ายูโรนะเนี่ยหนึ่งกิโลนะคะ อร่อยอ่ะ บ๊วยพวกอะไรเงี้ย อันนี้อะไรบ๊วยดอกไม้